เปล่า เดี๋ยวแกะก่อนนะ ตอนนี้นะคะน้องๆ เพื่อนๆและน้องๆ คือว่าเราโดนหลอกใช่ไหม มันเป็นที่ใส่ถ่านปลอมอ่ะ มันไม่มีที่ใส่ถ่านจริงๆ
เดี๋ยวก่อนมันเป็นเม็ดเม็ดถ้าใส่ถ่านเม็ดล่ะ
ไม่ใช่ ณดาซื้ออะไรมา วันนี้ณดาจะมารีวิวของเล่นชื่อว่า Dreamy โอ้โห แมว Dreamy Girl ตาแป๋ว เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ มีมอเตอร์ไซค์
มันติดแบ็คอะค่ะแม่
นี่เดี๋ยวแกะให้นะ แล้ว นี่แกะแล้วอ่ะณดาเอาน้ำชาออกมา มาจ้า มา เดี๋ยวณดาจะเล่นให้ดู นี่คือตุ๊กตาน้องแป๋วแหวว เขาชื่อแป๋วแหวว อ่ะณดาเล่นไหนมีอะไรมั่ง
มีเค้ก
รีวิวรีวิว อันนี้คือถาด
มีเค้ก
เขาให้ถาดมา อ่ะเค้กเล่นตรงนี้หน่อยลูกมองไม่เห็น
มีเค้กสองอันนะคะ
นี่นะอ่ะมองไม่เห็น
นี่
มีเค้ก แล้วก็มีจาน
หนูว่าแบบนี้ดีกว่า
ไหนอะมองไม่เห็นหนูเล่นตรงนี้หน่อยได้ไหมลูก
อาชีพ แล้วก็ แต่มันเล็กมากจริงๆอ่ะใช้ที่หนีบมัน
ไปซื้อที่ไหนมาคะ
ไปซื้อที่เซเว่นมาแพงมาก
ราคา199 บาท หนูช่วยแม่ออก100 บาท ใช่ไหมคะ ถ้าหนูอยากได้หนูต้องช่วยแม่ออก
ใช่
เงินเก็บหนูก็จะต้องลดลงไป
ลงไปเรื่อยๆจนหมด
เรามาเล่นกันต่อดีกว่า เราอย่าคุยเรื่องอื่นกันเลย
หั่น เดี๋ยวเสียเวลานะคะ
น้อง สวัสดีนะคะ จะไปตลาด
เสียงแม่ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่
ลืมบอกนี่ค่ะเขานี่ เขามีข้อต่อตรงนี้ก็นี่ขยับได้
ถอดรองเท้า ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าก่อน คนนี้อยากถอดตลอดแหละ อะไรก็จะถอด ถอดไม่ได้ลูก
เหรอ
ถอดได้ไหม ไม่ได้ อย่าถอดเลย เดี๋ยวมันหัก เดี๋ยวจะบอกว่ามีข้อต่อตรงนี้ตรงนี้ นี่ข้อต่อนี่ได้หมด ส่วนแขนก็จะมี
แล้วนี่
ข้อต่อตรงแขน นี่ข้อศอก
แค่วางสองอันนี้มันก็เต็มแล้วว่า
หัวไหล่
มัน แล้วไม่จะอะไรจะบอกอีกอย่างนึงคือตรงนี้มันมีรูปหัวใจด้วยแล้วตรงนี้ตรงกระจกอะมันแบบมีเงาจริงๆด้วยแต่ไม่ได้ชัดนะมันแบบ
เขาจะให้ต้อมมาแล้วได้ให้แม่รีวิวก่อนลูก นี่นะ แสงไม่ค่อยพออ่ะ
แล้วก็มี
แล้วก็มีดสอง ไว้สำหรับกินเค้ก แล้วก็ มีจานสองใบ นี่เวลารีวิวเราต้องทำแบบนี้ลูก มีจานสองใบให้กล้องเห็นชัดๆ แล้วก็มีเค้ก เค้กมาก็2ชิ้นเหมือนกัน
แล้วก็อันนี้
นี่เค้ก2ชิ้น
แล้วก็อันนี้
อันนี้อะไรคะน้ำผลไม้ แล้วก็ถาดมีกระตุ๋ยด้วย
<laughs> กระต่ายต่างหากไม่ใช่กระตุย
แล้วก็มีถ้วยน้ำชา ตรงนี้หน่อยลูกตรงนี้หน่อย นี่น่ารักจ้าน่ารักจังเลย แล้วก็มอเตอร์ไซค์เขา
นี่นะ
มอเตอร์ไซค์เขาสามารถมีเสียงไหมมีที่ใส่ถ่านแสดงว่ามีเสียง
เหรอ
หาที่เปิดก่อน ทำยังไงถึงจะมีเสียงได้ ตรงนี้เปล่า
ไม่ต้องกด อ่ะเอามานี่ เอ้ยเบาะมันเปิดได้
เปิดได้เหรอเปิดไม่ได้
ได้เพราะว่าตรงนี้มัน
เล่นให้กล้องเห็นหน่อยสิลูก รีวิวให้กล้องเห็นก่อน
นี่ไง
นาดาเปิดได้
มันแข็งมากนะ
ก็เถิบไปตรงนู้นหน่อย
นี่ ถ้าข้างในเปิดไม่ได้ให้มันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก
อย่างนี้สามารถเก็บของในนี้ได้ด้วยสิ ใช่ไหม ไฟหรือเสียงจะมีจากไหนลองทำให้ดูหน่อยได้ไหม ไม่ต้องใส่หมดหรอกลูก
บ้า บิดอันนี้หรือเปล่า
มันมีถ่านอ่ะมันต้องมีเสียงแหละ
อะไรกดได้หนูก็ลองดูนี่หรือเปล่า
เปล่า เดี๋ยวแกะก่อนนะ ตอนนี้นะคะน้องๆเพื่อนๆและน้องๆคือว่าเราโดนหลอกใช่ไหมมันเป็นที่ใส่ถ่านปลอมอ่ะมันไม่มีที่ใส่ถ่านจริงๆ
เดี๋ยวก่อนมันเป็นเม็ดเม็ดถ้าใส่ถ่านเม็ดล่ะ
ไม่ใช่นะดามาดูสิมันไม่มีเลย
ไม่มี
มันไม่มีวงจรไฟเห็นไหมลูก ก็สรุปว่า แต่ว่าถ้าใครเห็นแล้วคิดว่าเอ้ยไม่ใช่นะมันต้องทำอย่างนี้นะคอมเมนต์บอกได้นะคะแต่ที่แม่ดูเนี่ยนะ มันไม่มีวงจรไฟอะไรเลยเห็นไหม
เดี๋ยว ที่เปิดมันหลุดไป
ใช่ไหม ไม่ใช่หลุดหรอกมันเป็นรูอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะปิดกลับไป ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเปิดอะไรไม่เห็นมีจะมีเสียงเลย อ่ะ ใส่กลับไปเหมือนเดิมสรุป
ไม่มีอะไรค่ะ
รู้สึกว่าเหมือนโดนหลอกนะ ซื้อมาจากเซเว่นนะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
หัวขยับได้
เอามานี่เอานี่
โอเคอ่ะให้น้องณดาเล่นเลยค่ะ
ข้างใต้มันอาจจะมีวงจรอะไร
ไม่มีหรอกแม่ก็ดูละ เดี๋ยวแม่ลองดูซิว่าเขาจะนั่งมอไซค์ได้ยังไง
เอาไม่ดีหรือฉลาดดีครับ ต้องหันหัวมาดีๆแล้วก็นั่ง
เอามือจับแฮนด์ เอามือจับแฮนด์มอไซค์ ลองดูซิจำได้ไหม แล้วดูซิว่ามอไซค์จะล้มไหมก็ต้องล้มแหละ
เพราะมันเบาอยู่แล้วนี่นะ
มันไม่มีอะไรตั้งได้เลย
นี่
อ้าวเฮ้ยไม่ล้มด้วย อ้าว ให้เขาขับรถไปเที่ยวก่อนเรามาเตรียมชุดน้ำชาไว้ให้เขา ต้องจับไม่ทัน อ่ะมาเตรียมชุดน้ำชาให้เขา เดี๋ยวรีวิวให้จบ
อ้าว มันตกอ่ะ
ๆเดี๋ยวแม่รีวิวเอง น้ำชา วางเค้กลงไป เดี๋ยวจะเสิร์ฟเค้กกับน้ำชานะคะ ชุดใส่ถาดจ้า
มันไม่ได้อะนั่งไม่ได้
เอาใหม่ลองทำใหม่เมื่อกี้หนูยังทำได้เลย
มันหล่น
นี่ก็น้ำชานะคะ ช้อนส้อมกับมีดนะคะ นี่นะคะ
นี่
บอกเขาว่าชุดน้ำชาเสร็จแล้วมาทานได้ค่ะ ชุดผลไม้ให้กินกับน้ำผลไม้ได้นะคะ
แต่ว่าข้างในมัน
ข้างในกลมกลวง
เขาจะ ทำทำไมอ่ะ เทแบบนี้แล้วกัน
นี่อ่ะ ชุดน้ำชาเสร็จแล้วค่ะ